สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราอยู่ที่สถานีนครราชสีมานะคะ วันนี้พวกเราจะมาดูเครื่องยึดเหนี่ยวรางแต่ละชนิดค่ะ
ไปดูกันเลย
ตัวนี้จะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวรางชนิด E-Clip Type นะคะ ซึ่งผลิตโดยบริษัทแพนดอนค่ะ เครื่องยึดเหนี่ยวรางตัวนี้จะใช้กับหมอนรองรางแบบคอนกรีตค่ะ ซึ่งมีส่วนประกอบดังนี้นะคะ จะมี Insulator มี Rear Pad มี Shoulder ค่ะตัวนี้ และ E-Clip นะคะ ส่วนประกอบของเครื่องยึดเหนี่ยวรางจะมีประมาณนี้นะคะ
ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวรองรางสำหรับหมอนไม้นะคะ ชนิดตะปูรางหรือ dog spike ซึ่งบนหมอนรองรางก็จะมีจานรองรางแบบยางบ่าเดียว มีร่องใต้ฐานสามรูค่ะ ตรงนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ
ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวราง
Type Steel Base Plate on Turnout ผลิตโดยบริษัท แพนด้อน
นะครับ เครื่องยึดเหนี่ยวชนิดนี้มีส่วนประกอบดังนี้ Conforming Pad Base Plate Pad Insulator Solder E-Clip Anchor Bolt Serrated Washer นะครับ
เครื่องยึดเหนี่ยวรางที่เราพูดมาสามชนิดก็จะมีประมาณนี้นะคะ
ส่วนครั้งต่อไปเราจะไปสำรวจอะไรกันอีก ไว้ติดตามชมครั้งหน้านะคะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไม่ใช่ อันนี้